โปรดสแกน QR Code หรืออุดหนุนสินค้าปักตะกร้าในคลิปนี้ เพื่อสนับสนุนพวกเราทีมงาน Wow Story ให้มีกำลังใจและอยู่กับเพื่อนๆไปอีกนานๆด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกการสนับสนุนด้วยหัวใจค่ะ
ดวงตำราจีน ตามปีนักษัตริย์ ประจำปีพุทธศักราช 2569 คนเกิดปีวอก ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีวอก คนที่เกิดปีวอก มักจะมีบุคลิกที่โดดเด่น และเป็นที่จับตามอง คุณเป็นเหมือนวีรบุรุษที่ไม่ได้สวมหน้ากาก ชอบต่อสู้เพื่อความยุติธรรม และปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่า ด้วยเหตุนี้ คนรอบข้างมักจะเคารพและนับถือคุณอย่างจริงใจ จิตใจของคุณค่อนข้างละเอียดอ่อน และมีความเห็นอกเห็นใจต่อความทุกข์ของผู้อื่น คุณมักเข้าใจความรู้สึกของคนรอบตัว แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ไม่ชอบให้ใครมาง้องอน หรือมาควบคุมคุณ คุณมีหัวคิดที่เฉียบคม ฉลาดหลักแหลม และสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ได้รวดเร็ว คุณชอบเข้าสังคม พบปะผู้คน และหลงใหลในเรื่องที่ตื่นเต้นเร้าใจ หรือท้าทายความสามารถของตัวเอง ความขยัน และพลังงานของคุณไม่ธรรมดา คุณสามารถทำงานหลายอย่างพร้อมกันโดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย และไม่ชอบอยู่นิ่งเฉยเมื่อมีเรื่องให้ทำ คุณมีปฏิภาณไหวพริบ และการตัดสินใจที่เฉียบคม เมื่อเจอสถานการณ์คับขัน คุณมักตอบสนองได้ฉลาดและทันที เวลาที่คุณอยู่กลางวงสนทนา คุณมักเปี่ยมด้วยอารมณ์ขัน สามารถสร้างเสียงหัวเราะ และบรรยากาศสนุกสนานให้คนรอบข้างได้ คุณมักมีเรื่องราวมากมายที่จะเล่า บางครั้งก็ทำให้คุณดูโดดเด่นเกินหน้าเกินตาคนอื่น แต่เพื่อนฝูงมักรัก และชื่นชมในความสดใสของคุณ ในมิตรภาพ คุณเป็นเพื่อนที่ใจดี คอยรับฟังปัญหาและความกังวลของเพื่อน พร้อมให้คำปรึกษา หรือช่วยเหลือในสิ่งที่ทำได้ แต่ในด้านความรัก คุณเป็นคนมีชีวิตชีวา และกระตือรือร้น แต่ก็มีความขี้เบื่อ ทำให้ความสัมพันธ์บางครั้งอาจสั่นคลอน และเมื่อเกิดความอึดอัดในความสัมพันธ์ คุณมักเลือกวิธีหลีกเลี่ยง เพื่อให้ตัวเองมีเวลาคิด และปรับความรู้สึกก่อน เด็กที่เกิดปีวอก มักช่างจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถประยุกต์สิ่งต่างๆได้ดี เป็นเด็กที่ช่างพูด ช่างเจรจา และตื่นเต้นกับสิ่งรอบตัวได้ง่าย คุณพ่อคุณแม่ที่เกิดปีวอก มักจะเป็นผู้ฟังที่ดี อดทนต่อความผิดพลาดของลูก และคอยสนับสนุนความสนใจของลูก ในด้านสุขภาพ คนปีวอกเป็นคนธาตุทอง ซึ่งสัมพันธ์กับอวัยวะสำคัญหลายส่วน เช่น ปอด ลำไส้ใหญ่ จมูก รวมถึงผิวหนัง และเส้นผม การดูแลสุขภาพด้วยอาหารรสเปรี้ยวบ้าง จะช่วยเสริมดวง และบำรุงอวัยวะเหล่านี้ นอกจากนี้ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ จะช่วยให้คุณมีพลังงาน และความสดใสตลอดปี สำหรับปีพุทธศักราช 2569 นี้ คนปีวอกยังคงมีพลัง และความสามารถในการเผชิญกับความท้าทาย ความสัมพันธ์ มิตรภาพ และความรัก มีโอกาสพัฒนา แต่คุณต้องระวังความใจร้อน หรือความขี้เบื่อที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด จงใช้สติและปฏิภาณของคุณให้เต็มที่ เพราะปีนี้เป็นปีที่คุณจะได้สร้างรากฐานสำคัญ ทั้งเรื่องงานและความสัมพันธ์ คนเกิดปีวอก ธาตุไม้ สำหรับผู้ที่เกิดปีวอก ในปีพุทธศักราช 2547 อายุ 22 ปี และผู้ที่เกิดปีวอก ในปีพุทธศักราช 2487 อายุ 82 ปี ดวงชะตาโดยรวม ปีนี้ คนที่เกิดปีวอก ธาตุไม้ จะเป็นปีที่พลังชีวิตของคุณเด่นชัดขึ้นอย่างมาก เหมือนมีแรงผลักดันภายในที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น ผลักให้คุณอยากลุกขึ้นมาสร้างความเปลี่ยนแปลง และขับเคลื่อนเส้นทางชีวิตให้ก้าวไปข้างหน้า ด้วยความมั่นคงมากกว่าที่ผ่านมา ดาวเทียนสี่จร เป็นดาวมงคลที่ส่องพลังให้คุณในปีนี้อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ความสัมพันธ์กับผู้คนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คนรัก หรือเพื่อนร่วมงาน ล้วนเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีความเข้าใจกันมากขึ้น และเกิดช่วงเวลาแห่งความสุข ความอบอุ่น ที่เติมเต็มพลังใจให้คุณได้อย่างดี ปีนี้ยังเป็นปีที่คุณจะได้พบเรื่องราวมงคลเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆตามจังหวะชีวิต สิ่งเหล่านี้แม้จะไม่ได้ใหญ่โตนักแต่ก็ทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีแรงคอยผลักให้เดินหน้าต่อด้วยความสบายใจมากขึ้น แต่ในด้านเดียวกันก็ต้องบอกตามตรงว่าดวงชะตาของคุณยังมีดาวร้ายบางดวงเข้ามาเพ่งเล็งและทดสอบความนิ่งของคุณเช่นกัน ดาวเป้าป้ายเป็นดาวที่เตือนเกี่ยวกับการตัดสินใจแบบเร่งรีบดาวดวงนี้ส่งสัญญาณชัดเจนว่าถ้าคุณตัดสินใจแบบฉับพลันเกินไปหรือปล่อยให้ความรีบร้อนนำหน้าเหตุผล ผลลัพธ์ที่ตามมาอาจเป็นความสูญเสียหรือทำให้ต้องเสียทรัพย์เสียเวลาหรือเสียโอกาสสำคัญไปแบบไม่น่าจะเกิดขึ้น นอกจากนี้ดาวฮั่วซิงซึ่งมีพลังความร้อนแรงเป็นธรรมชาติสะท้อนถึงสภาวะอารมณ์ที่อาจแกว่งง่ายในปีนี้เป็นพลังที่ต้องควบคุมให้ดี เพราะถ้าคุณปล่อยให้อารมณ์ร้อนหรือความใจร้อนเข้ามาครอบงำแม้เพียงชั่วครู่เรื่องที่ควรแก้ได้ง่ายอาจบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่จนทำให้คุณต้องใช้พลังงานมากกว่าที่คิดในการจัดการ ปีนี้ยังมีพลังของความวุ่นวายจุกจิกเล็กๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแต่เป็นปัญหายิบย่อยที่เข้ามาให้คุณต้องคอยแก้ทำให้เสียเวลาเสียสมาธิและกระทบจังหวะการทำงานหรือการใช้ชีวิตอยู่บ้าง ปีนี้คุณจึงต้องเตรียมใจรับมือกับงานที่คาดไม่ถึงหรือสถานการณ์ที่เหมือนจะเล็กแต่กินพลังไม่น้อย ดาวเจียซ่าจรเข้ามาบ่งชี้ถึงภัยจากคนไม่หวังดีหรือคนที่มีใจอิจฉาที่อาจเข้ามาสร้างความลำบากใจให้คุณไม่ใช่ศัตรูใหญ่โต แต่เป็นพลังที่ทำให้คุณต้องระวังเรื่องคำพูดเรื่องการวางใจใครมากเกินไป รวมถึงรักษาระยะห่างจากคนที่มีพลังลบหรือมักนำปัญหามาให้โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้นหัวใจสำคัญของปีพุทธศักราช 2569 นี้คือสติและความนิ่งปีนี้คุณต้องใช้มุมมองที่ไกลขึ้นและสร้างกำแพงการตัดสินใจที่มีเหตุผลคอยปกป้องตนเองอย่ารีบอย่าใช้อารมณ์นำและอย่าให้แรงเร่งรอบตัวทำให้คุณแกว่งไปตามสถานการณ์ คติจีนที่เหมาะกับปีนี้คือ ความสงบย่อมนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน เมื่อคุณเดินไปด้วยความสุขุมรอบคอบและวางใจกับทุกอย่างอย่างเป็นขั้นเป็นตอนความสำเร็จที่คุณคาดหวังจะค่อยๆขยับเข้ามาใกล้และอยู่ไม่ไกลจากปลายทางของปีนี้เลย ด้านการงาน ปีนี้การงานของคุณมีแนวโน้มก้าวหน้าอย่างเด่นชัด เส้นทางที่เหมือนเคยนิ่ง หรือเคยรู้สึกว่าหยุดอยู่กับที่ จะเริ่มขยับตัว และเปิดช่องให้คุณได้พิสูจน์ฝีมือมากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงต้นปีจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา เหมือนประตูที่ค่อยๆเปิดทีละบาน บางอย่างอาจเป็นงานที่คุณคุ้นเคยอยู่แล้ว แต่มีขอบเขตความรับผิดชอบที่กว้างขึ้น บางอย่างอาจเป็นงานที่คุณไม่คุ้น แต่กลับกลายเป็นเวทีที่ทำให้คนเห็นศักยภาพของคุณอย่างแท้จริง ปีนี้ความสัมพันธ์กับผู้คนรอบตัว ถือเป็นกุญแจสำคัญอย่างยิ่ง คุณจะพบว่าการประสานงาน การพูดคุย หรือแม้แต่คำแนะนำเล็กๆจากคนใกล้ชิด จะช่วยผลักให้หลายอย่างเดินหน้าไปได้เร็วกว่าที่คิด เพื่อนร่วมงาน คู่ค้า หรือคนในวงการเดียวกัน ต่างมีแนวโน้มให้การสนับสนุน ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เป็นเพราะความตั้งใจจริง และความรับผิดชอบของคุณ ที่ทำให้คนรอบข้างเชื่อมั่นในตัวคุณ และอยากให้คุณก้าวต่อไปอย่างมั่นคง อย่างไรก็ตาม ปีนี้ยังมีจุดที่ควรระวังอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะเรื่องการตัดสินใจแบบฉับพลัน บางครั้งความมั่นใจมากเกินไป หรือมีความรีบร้อนเพราะอยากให้งานเสร็จเร็ว อาจทำให้เสียโอกาสดีๆ หรือทำให้แผนงานที่เตรียมไว้อย่างดีต้องสะดุดลงอย่างไม่ตั้งใจ การสื่อสารที่ไม่ชัดเจน หรือคำพูดที่รีบเกินไป ก็มีโอกาสก่อให้เกิดความเข้าใจผิด และเมื่อเกิดความเข้าใจผิด ปัญหาอาจลุกลามเกินกว่าจะควบคุมได้ง่ายๆ ดังนั้น ปีนี้ควรใส่ใจกับรายละเอียดงานให้มากเป็นพิเศษ ตรวจเอกสารก่อนส่ง ทวนข้อมูลก่อนประชุม และคิดให้ครบทุกประเด็นก่อนนำเสนองานทุกครั้ง อีกเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญ คือการระวังบุคคลที่อาจไม่หวังดีกับคุณ บางคนอาจไม่ได้แสดงตรงๆ แต่มีแนวโน้มสร้างความวุ่นวายทางอ้อม หรือพยายามดึงแรงสนับสนุนของคุณออกไปแบบเงียบๆ ทางที่ดี คุณไม่ควรเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างจนหมดเปลือก ไม่ว่าจะเป็นแผนงาน กลยุทธ์ หรือความคิดที่ยังไม่ตกผลึก ควรรักษาความเป็นมืออาชีพ แยกเรื่องส่วนตัวออกจากเรื่องงานให้ชัดเจน และเดินตามแนวทางที่คุณมั่นใจว่าเหมาะสมที่สุด คำเตือนสำคัญของปีนี้คือ ตรองให้รอบคอบก่อนลงมือทำ เพราะพื้นฐานของความสำเร็จในปีนี้จะเกิดจากการคิดให้ลึก การวางแผนให้ยาว และการมองการไกลมากกว่าเดิม เมื่อคุณตั้งหลักให้ใจสงบ พิจารณาทุกการเคลื่อนไหวอย่างรอบด้าน ไม่ปล่อยให้อารมณ์หรือความหุนหันนำทาง คุณจะสามารถสร้างผลงานที่โดดเด่น ทั้งในเชิงคุณภาพและชื่อเสียง และที่สำคัญ คุณจะได้วางรากฐานที่มั่นคงให้กับเส้นทางการงานในอนาคต เป็นรากฐานที่ยืดหยุ่นพอที่จะรองรับการเติบโต และแข็งแรงพอที่จะทำให้คุณก้าวผ่านความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า ปีพุทธศักราช 2569 จึงเป็นปีที่ต้องอาศัยทั้งไหวพริบ การจัดการที่รอบคอบ และความนิ่งทางอารมณ์ควบคู่กันไป หากคุณรักษาจังหวะเหล่านี้ได้ เส้นทางการงานในปีนี้จะค่อยๆพาคุณไปสู่จุดที่มั่นคง หนักแน่น และน่าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ด้านโชคลาภ ปีนี้ในภาพรวมของเรื่องโชคลาภและการเงิน ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความเสี่ยง เดินคู่กันไปอย่างเด่นชัด ชนิดที่คุณต้องตั้งสติให้ดี เพราะทุกการตัดสินใจเล็กๆ ก็อาจส่งผลต่อสภาพการเงินในระยะยาวได้แบบไม่รู้ตัว ช่วงต้นปี การใช้จ่ายของคุณจะหมุนเวียนไปกับเรื่องความสัมพันธ์เป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการพบปะ การสังสรรค์ การทำกิจกรรมกับคนใกล้ชิด หรือแม้แต่การเข้าร่วมงานมงคลในครอบครัว ทั้งหมดนี้สร้างบรรยากาศที่อบอุ่น และทำให้คุณรู้สึกมีความสุข แต่ก็ทำให้รายจ่ายเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้น แม้คุณจะไม่ได้ใช้เงินไปในเรื่องที่ไม่ดี แต่การใช้จ่ายที่ถี่เกินไป โดยเฉพาะในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับคนรอบตัว อาจทำให้เกิดช่องโหว่ด้านการจัดการเงินแบบไม่ทันสังเกต สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษคือ การวางแผนการเงินที่ต้องละเอียดกว่าที่ผ่านมา เพราะถ้าคุณบริหารบัญชีรายรับรายจ่ายแบบคร่าวๆ หรือทำตามอารมณ์เป็นหลัก มีโอกาสสูงมากที่จะทำให้รายรับกับรายจ่ายไม่สมดุล และนำไปสู่ภาระที่หนักขึ้นในช่วงกลางถึงปลายปี โดยเฉพาะในจังหวะที่มีเหตุการณ์จำเป็นต้องใช้เงินพร้อมกันหลายเรื่อง ปีนี้ต้องระวังการจับจ่ายที่เกิดจากอารมณ์ล้วนๆ เช่น ใช้เพราะอยากให้รางวัลตัวเอง ใช้เพราะความรู้สึกชั่ววูบ หรืออยากตามใจคนอื่น เพราะการใช้เงินแบบนี้มักกลายเป็นค่าเสียหายที่ใหญ่กว่าที่คุณคิดในภายหลัง และอาจทำให้สภาพการเงินสะดุดแบบไม่ทันเตรียมตัว อีกประเด็นที่ต้องใส่ใจมากคือ คนรอบตัวที่เข้ามาเพราะผลประโยชน์ ปีนี้มีเกณฑ์เจอคนที่พูดดี ดูเหมือนหวังดีกับคุณ แต่มีแรงจูงใจแอบแฝงอยู่เบื้องหลัง โดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวข้องกับการลงทุน การหมุนเงิน หรือการให้คุณค้ำประกันบางอย่าง ขอให้คุณใจเย็น และตรวจสอบข้อมูลให้รอบด้าน อย่ารีบเชื่อ อย่ารีบตัดสินใจ เพราะการไว้ใจผิดคนเพียงครั้งเดียว อาจกลายเป็นภาระที่ต้องแก้ยาวไปหลายเดือน ในภาพรวม การเงินของปีนี้พัฒนาดีขึ้นได้ ถ้าคุณรู้จักทำช้าแต่ชัวร์ปรับนิสัยการใช้เงินให้เป็นระบบมากขึ้น และแยกแยะให้ถูกว่า ความสุขแบบไหนควรใช้จ่าย และความอยากแบบไหนควรปล่อยผ่านไปก่อน คติจีนที่เหมาะกับดวงปีนี้คือ แม้อยู่ในความสงบสุข ก็ควรตระหนักถึงภัยที่อาจเกิดขึ้น ประโยคนี้สะท้อนโดยตรงถึงเรื่องการเงินของคุณในปีนี้ เพราะแม้ช่วงเวลาหลายเดือนจะดูราบรื่น แต่การระมัดระวังไว้ก่อน จะช่วยป้องกันความสูญเสียที่ไม่จำเป็น และยังช่วยให้คุณรักษาความมั่นคงทางการเงินไว้ได้ตลอดทั้งปี ปีนี้จึงไม่ใช่ปีที่หวือหวา แต่เป็นปีที่คุณจะเดินหน้าอย่างมั่นคงขึ้น ถ้าบริหารการใช้จ่ายอย่างมีสติ เลือกคบคนอย่างรอบคอบ และให้ความสำคัญกับการเงินในแบบผู้ใหญ่ที่มองการไกล ด้านความรัก ความรักของคุณในปีนี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีพลังบางอย่างค่อยๆเคลื่อนไหวเข้ามา เหมือนลมอุ่นต้นฤดูใบไม้ผลิที่ไม่ได้พัดแรง แต่พัดอย่างสม่ำเสมอ เป็นสัญญาณว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือการพัฒนาความรักที่มีอยู่ จะเริ่มขยับตัวอย่างนุ่มนวลและน่าจับตามองเป็นพิเศษ สำหรับคนโสด ปีนี้คุณมีโอกาสได้พบคนที่ทำให้หัวใจรู้สึกสบาย เป็นคนที่เข้ามาผ่านการงาน หรือผ่านสังคมที่คุณมีส่วนร่วมอยู่แล้ว อาจเป็นกิจกรรม งานอดิเรก หรือวงสนทนาที่คุณคุ้นเคย ซึ่งทำให้ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขา เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติและไม่ขัดเขิน อย่างไรก็ตาม แม้โอกาสจะเด่นชัด แต่ความสัมพันธ์นี้ต้องการการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไป คุณควรเปิดใจ แต่ไม่เร่งเร้า พูดคุยด้วยความจริงใจ ฟังด้วยความใส่ใจ และให้เวลาความรู้สึกค่อยๆชัดเจนขึ้น เพราะถ้ารีบเกินไป ความหวังดีที่กำลังงดงาม อาจพลิกเป็นความผิดหวังโดยไม่จำเป็น ส่วนคนมีคู่ ปีนี้เป็นปีที่ความรักสามารถมั่นคงขึ้นมาก ถ้าคุณและคนรักให้เกียรติกัน และเปิดพื้นที่ให้กันอย่างเหมาะสม ความสัมพันธ์จะยืนอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น อย่างไรก็ตาม ช่วงปีนี้อาจมีเหตุให้คุณทั้งสองต้องพูดคุย หรือปรับมุมมองซึ่งกันและกันมากกว่าเดิม หากเกิดความไม่เข้าใจ ควรใช้เหตุผลนำหน้า และหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ตอบโต้ เพราะการใช้อารมณ์แม้เพียงเล็กน้อย อาจทำให้เรื่องเล็กๆบานปลาย กลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ง่ายกว่าที่คิด การสื่อสารอย่างใส่ใจจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยรักษาบรรยากาศในความสัมพันธ์ให้เดินต่อไปอย่างราบรื่น ปีนี้ความไว้วางใจคือหัวใจของทุกอย่าง คุณต้องไว้ใจคนรัก และยอมให้เขาไว้ใจคุณได้เช่นกัน ไม่ใช่ด้วยคำพูดเท่านั้น แต่ด้วยการกระทำเล็กๆน้อยๆที่สม่ำเสมอ เช่น การรับฟัง การให้พื้นที่ การไม่ตัดสินเร็วเกินไป และการยืนข้างกันในวันที่อีกฝ่ายไม่มั่นใจ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ฐานของรักค่อยๆแข็งแรง จนกลายเป็นกำลังใจสำคัญของปีนี้ คำคมจีนที่เหมาะกับพลังความรักปีนี้คือ สายน้ำน้อย ไหลยาว เป็นภาพของสายน้ำที่ไม่เชี่ยว ไม่เร่ง แต่ไหลต่อเนื่องไม่ขาดสาย สายน้ำแบบนี้ แม้ดูเรียบง่าย แต่สามารถหล่อเลี้ยงต้นไม้ ดิน และชีวิตได้อย่างยั่งยืน เช่นเดียวกับความรักของคุณในปีนี้ ไม่จำเป็นต้องหวือหวา ไม่ต้องมีเหตุการณ์ใหญ่โต แค่ไหลอย่างสม่ำเสมอ ด้วยความใส่ใจ ความโอบอ้อมอารี และความตั้งใจจริง ถ้าคุณดูแลความรักเหมือนดูแลสายน้ำน้อยนี้ เติมความอ่อนโยนลงไปทีละหยด ค่อยๆสร้างความมั่นคงทีละนิด ปีนี้ความรักจะกลายเป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่ ที่ทำให้คุณเดินหน้าต่อไป ทั้งในการงาน ชีวิต และเส้นทางของหัวใจ อย่างอบอุ่นและมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม ด้านสุขภาพ ปีนี้สุขภาพของคุณจำเป็นต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ ทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ ที่ดูเหมือนจะรับภาระมากกว่าปีก่อน โดยเฉพาะเรื่องความเครียดสะสม รวมถึงความรีบร้อนในชีวิตประจำวัน ที่อาจทำให้จังหวะของร่างกายเสียสมดุลได้ง่ายกว่าที่คิด ช่วงปีนี้ คุณอาจพบว่าเหตุการณ์ต่างๆมาเกิดขึ้นเร็วและแน่นเกินไป จนทำให้สภาพจิตใจรู้สึกล้าโดยไม่รู้ตัว และถ้าหากยังดึงร่างกายไปในจังหวะที่เกินพลัง ก็มีโอกาสทำให้เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ หรือเจ็บตัวจากความเร่งรีบได้ง่ายกว่าปกติ นอกจากนี้ ความวุ่นวายในแต่ละวัน ทั้งงาน การเดินทาง หรือเรื่องในครอบครัว อาจทำให้คุณรู้สึกเหมือนจิตใจไม่ค่อยนิ่ง ไม่ค่อยมีช่วงเวลาที่ได้หยุดพักจริงๆ คล้ายว่าร่างกายยังเดินหน้า แต่ใจเริ่มตามไม่ทัน จนเกิดความเหนื่อยล้าลึกๆที่สะสมอยู่ภายใน ดังนั้น สิ่งสำคัญที่สุดของปีนี้ คือพักผ่อนให้เพียงพอ และต้องเป็นการพักผ่อนที่ให้ร่างกายได้ฟื้นจริง ไม่ใช่แค่หลับแบบขาดคุณภาพ คุณจำเป็นต้องจัดจังหวะชีวิตเสียใหม่ ให้มีเวลาสงบใจ มีช่วงว่างหายใจ และปล่อยให้ระบบภายในได้ผ่อนคลายอย่างต่อเนื่อง การออกกำลังกายปีนี้ ควรเลือกแบบที่ช่วยคลายความตึงเครียด ไม่จำเป็นต้องหนักหรือจริงจังจนเกินไป แต่ควรเป็นกิจกรรมที่ทำให้ลมหายใจนิ่งลง อย่างการเดินช้าๆ การฝึกโยคะที่เน้นสมดุลของลมหายใจ หรือการทำสมาธิเบาๆ ที่พาคุณกลับเข้าสู่จังหวะที่มั่นคงของตัวเอง เมื่อใจเริ่มสงบ พลังของร่างกายก็จะค่อยๆ สมดุลตาม เพราะสุขภาพจิตและสุขภาพกายเกี่ยวพันกันอย่างใกล้ชิด เหมือนสองฟันเฟืองที่ต้องหมุนไปพร้อมกัน ถ้าฟันเฟืองหนึ่งติดขัด อีกฟันเฟืองก็เริ่มสะดุดตามไปด้วย ศาสตร์จีนจะมีคำสอนว่า กุญแจสำคัญของสุขภาพอยู่ที่ความสมดุล ซึ่งหมายถึงหนทางแห่งการดูแลสุขภาพอยู่ที่ความสมดุลเป็นสำคัญ ไม่ใช่เพียงการกินดี นอนดี แต่ต้องรู้จักปรับจังหวะการใช้ชีวิตให้สอดคล้อง และกลมกลืนกับพลังของตัวคุณเองด้วย หากปีนี้คุณสามารถจัดระเบียบการกิน การนอน และการพักผ่อน ให้สอดคล้องกันอย่างต่อเนื่อง ร่างกายของคุณจะค่อยๆฟื้นกำลัง จิตใจก็จะมั่นคงขึ้น และท้ายที่สุด สุขภาพโดยรวมจะเข้าที่เข้าทาง พร้อมรับมือกับทุกความท้าทายตลอดปีได้อย่างแข็งแรง ปีพุทธศักราช 2569 จึงเป็นปีที่คุณต้องดูแลตัวเองด้วยความใส่ใจมากขึ้น แต่หากคุณตั้งใจปรับ balance ทั้งภายนอกและภายใน ปีนี้จะกลายเป็นปีที่สุขภาพของคุณกลับมามั่นคง และมีพลังมากกว่าที่ผ่านมาอย่างชัดเจน ตัวเลขมงคลของคนเกิดปีวอกธาตุไม้ในปีนี้ ได้แก่ 9 0 3 8 2 1 7 4 5 วัตถุมงคลประจำปีวอก ได้แก่ เทพตัวเหล่าเอียพิชิตมาร สำหรับบ้านพักอาศัย ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันตก สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงาน ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันออก ควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนด หรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู